โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โห บอกแล้วใช่ไหมว่าเมื่อกี้เราจะมาแบบไม่ธรรมดา
โอ้โหสุดยอดจริงแล้วโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วนี่คือยังไงเนี่ยเอาพาฝั่งนอกทำอะไรเนี่ย
โอ้โห นี่คุณคริสเขายังไม่หมดเขายังมีโชว์อีกใช่ไหมครับ
ครับผม
มีโชว์อะไรอีกครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นชุด เป็นอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็น on stage เหมือนกัน
on stage
อ๋อ
เป็น on stage เหมือน
ครับ
โอเค
กันอันนี้
ครับ
ให้ดูก่อนผมมีเชือกอยู่หนึ่งเส้น
ครับผม
ครับผม
ทุกคนจับไปเชือกฝั่งนี้ไว้ครับจับนี้
ครับ
ครับผม
ลองดึงดูครับของจริงไหมนี้
จริงครับจริงครับ
ของจริงแน่นอนครับ
ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยขาด
ครับผม
ไม่มีครับ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ให้เช็คผ้าดูก่อนว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับผ้าธรรมดาปกติครับ
ไม่มีครับไม่มี เดี๋ยวคราวนี้ผมนั่งปึ๊บเอาเชือก
อ้าว
แล้วทำไมคุณนั่งนะครับ
เดี๋ยวจะเชือกมามัดขาไว้ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เอาผ้าก่อนครับ
เอาผ้าครับเอาคุม
จับปลายเชือกอันนี้ไว้
จับไว้ครับ
จับอันนี้ไว้ครับ
ครับผม
จับครับ
พอผมนับ1 2 3ดึงแน่นๆนะครับ
ครับ
หนึ่ง
ดึง
ดึงให้แน่นๆครับผม1
แน่นๆเลยครับ
2 3ดึงเลยครับโอ้เดี๋ยวใจเย็นครับโหคนนี้ก็แน่นมากเลย
โอ้ โห เอาแน่นไปเหรอ
โอเคเดี๋ยวให้ดูกันว่าไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่ในแขนเสื้อผม นี่ปึ๊บเดี๋ยวคราวนี้จะให้มามัดตรงข้อมือ
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับ
ผมวางแล้วก็ผูกปมข้อมือผม
ได้ครับ
โอเคครับมัดมาหนึ่งปม
เอามาเลยนิกเลยมาเลย
เอามา
เดี๋ยวรบกวนคุณเฮงถือผ้าหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเค
ครับผม
มัดอีกปมนึงครับ
ปมนึงครับ
ดึงแน่นๆนะครับเดี๋ยวผมดิ้นหลุดนะครับ
แน่นๆเลยแน่นๆเลย
โอเค
อย่าให้หลุดออกมา
โอเค โอเค
ครับ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอา
ไอ้ทีนึง
เอาอีกทีหนึ่ง
อีกปมหนึ่งอีกปมหนึ่ง
เพื่อจะได้อันนี้ไม่ได้เอาอีกคมเลย
อีกปมหนึ่งโอเค โอเคครับ
โอเคให้ดูก่อนแน่นมาก
ไงต่อครับ แน่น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 ครับ
แน่นมาก
โอเคไหมครับโอเคลองตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง
โอเคครับออกมาได้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผ้าคลุมไว้ก่อนนะครับ
คุมไว้
คลุมไว้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวจับเวลาเราผมเอามือออกมานะครับตะกี้นี้
เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ครับ
ไม่
เอาลองเปิดผ้าดูก่อนลองเปิดผ้าดูก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมันแวบๆวะ
ไม่ไม่ไม่
จับเวลาจับเวลา
ไม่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 เมื่อกี้พี่เขาใช้อะไรชี้อ่ะคุณ
เมื่อกี้คุณเอาอะไรใช้เลยชี้อ้าวแล้วเมื่อกี้แขนมัดอยู่
ในถุงมัดอยู่นี่ครับเราตรวจเช็คดูก่อนว่ายังแน่นอยู่หรือเปล่า
มันก็ยังแน่นอยู่นี่นะ
มันยังแน่นอยู่มันยังแน่นอยู่
แน่นอยู่ไหมเอาคุ้มใหม่ทีคุ้มใหม่ที
อะไรของเขาวะ
ดูไม่ทัน
เอาอะไรเนี่ย
เอาคุณไหม
เดี๋ยวจับเวลามีนาฬิกาไหม1 2 3 มีนะครับ
มี นะ 3 วินะ1 2
ครับผม
เอา
มันยังไงมัน อะไรนะงงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ขนาด เฮงเมื่อกี้ใครชี้นาฬิกา
เขาก็เอามือเขามันไม่ทันเลยดิ
ดูทันไหมตะกี้ดูทันไหม ไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคราวนี้พอเอาผ้าคลุมปุ๊บจับเวลาเลยครับจับเวลาเลยครับ
โอเคครับ
1 2 3
สี่
เปิดดูครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยว
เอา
นับช้าไปนิดนึง
อ๋อนับช้าไป
นับช้าไปเดี๋ยวเอาผ้าคลุมใหม่ทีนึงนับ1 2 3เร็วๆนะครับนาฬิกา
เร็วๆโอเคครับ
1 2
1 2 3
เดี๋ยวขอเร็วๆเลยนะครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับฝั่งนี้
เอา
พ
พร้อมนะครับ
ร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับครับเริ่มเลยครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
1 2 3โอ
1 2
ครับผม
้นี่นะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอ้โห
เดี๋ยวคราวนี้อันนี้จะเป็นชุดที่ผมยังไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนชุดนี้เป็นทีเด็ดเลยที่ผมเตรียมมาวันนี้เลย
ครับ ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชุดอะไรชุดอะไร
อันนี้
ชุดไหนครับ
เออ
ให้ดูก่อนว่าผมมี
โอเค
ถุงเท้าหลายๆคู่
ครับ
อยู่ในนี้
ครับผม
นี่ให้ดูก่อนประมาณนี้
ใช้หรือยังครับ
อันนี้ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าจะเหลือครับอันนี้
อันใช้แล้วเอามาทำไม
ยังไม่ได้ใช้อันนี้มีหลายๆสีเลย
ครับผม
โอเคครับ
ให้ดูก่อนเดี๋ยว ผมจะให้เอาคุณเฮงๆก่อน
ครับ
หันหลังปุ๊บเอามือล้วงเข้ามา หนึ่งคู่ หนึ่งข้าง กำเอาไว้ในมืออย่าให้เห็น
ครับผม
ล้วงมาปุ๊บแล้วก็กำไว้เลย
กำไว้ในมือ
โอเคนะครับให้ดูก่อนมีอะไรเดี๋ยวหันหลัง ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ ให้ล้วงไปอย่างนี้เหรอ
ครับผม ล้วงมาแล้วก็กำไว้
ครับ
นะครับหนึ่งสองสาม
เฮงกำลัง
ล้วงเข้ามาครับ
หยิบถุงเท้าหนึ่งข้างครับผม
กำไว้นะครับกำไว้ในมือครับกำไว้กำไว้กำไว้ ฟึบ มา ฟึบ กำไว้ก่อนนะครับ
กำไว้ครับ
หนึ่งอันเดี๋ยวคราวนี้เป็นคนนี้
ครับผม
พร้อมนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม กำไว้ครับกำไว้นะครับดึงขึ้นมาดึงกำไว้ก่อนนะครับ
กำไว้กำไว้
มีหลายๆสีที่ผมบอก
ครับผม
ทางด้านนี้ เดี๋ยวคุณมายืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู
อย่างนี้ใช่ไหม
ยืนฝั่งนี้เลยครับ
โอเคครับ
แลกกันแลกกัน
แลกกันแลกกัน
ชูมือขึ้นมาข้างหน้าเชื่อไหมครับว่าสองอย่างนี้ที่หยิบมามันจะตรงกัน
จะไปไม่ได้ไง
กันได้ยังไง
ผมไม่มีเตรียมกันมาก่อนด้วย
ไม่มี
แล้วก็ตอนหยิบก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหยิบอะไร
หันหลัง
เลย
ยังไม่เห็นเลย
เอามือมาข้างหน้าครับ
ที่ถุงมือใช่ไหม
มาข้างหน้าครับค่อยๆหงายขึ้นครับเปิดครับตรงกันไหมครับ
ไม่เห็นจะตรงกันเลย
ตรงไหนเนี่ยมันลาย
นี่ไง
คนละสี
ถุงเท้าอันนี้ก็
ถุงเท้าครับ
ตรงกันไหมครับ
เดี๋ยวตรง
นี่ไงที่มันตรงกันผมจะบอกมันไม่ได้ตรงกับใครมันตรงกับผมไง
อ๋อ
เพราะว่า
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมแล้วมันก็ต้องตรงกัน
ดูนี่นะท่านผู้ชม
แล้วดูผมใส่มาจากบ้านคิดดูดิ
เขาใส่
โอ้ย
แล้วผมว่าฝั่งนี้
เออ
นี่ก็ฝั่งโน้น
เป๊ะเลย
ให้เลยครับคุณผู้ชม
โอ้โหต้องเรียกได้ว่าสุดยอดขอปรบมือให้หน่อยโอ้โหขอปรบมือให้หน่อยครับนี่ครับ
เซอร์ไพรส์จริงครับเซอร์ไพรส์จริงครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าคุณคริสตัลนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
เจ๋งจริงๆครับ
ผมใส่แต่ว่าผมใส่รองเท้ากับผมอายคนอื่นเขามอง
อ๋อโอเค
มันเป็นคน
โอเค
โอเคครับแล้ว ถ้าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอยากติดต่อหรือว่าอยากจะให้ ไปโชว์ครับ
ไปงานอีเวนต์ไปอะไร
ใช่
มาติดต่อยังไงบ้างครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
เอาอย่างช่องทางแรกนะครับทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์แรกก็คือ 0841356429 ครับ
ครับผม
แล้วก็เบอร์ที่2นะครับ 0819176125 ครับผม
ครับผม
แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตก็
ครับ
คลิกไปที่นะครับ www.blackcrystalmagic.com ครับผม
โอเค
Black Crystal Magic นะครับย้ำให้อีกที
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
ใช่เดี๋ยวขึ้นหน้าไลน์ให้ดู
ครับผม
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคริสตัลมากครับผม
ขอบคุณครับ
ที่วันนี้ได้มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้เห็นมายากลแบบจังๆนะ
Mashowman จริงๆครับ
ใช่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ